สวัสดีครับวันนี้พบกับสาวน้อยจอมซูม ไม่ใช่นะทำไมถึงเรียกว่าสาวน้อยจอมซูมรู้ไหมครับเพราะว่าทุกครั้งเวลาทั้งครูตรวจงานหรือครูทำงานอะไรเงี้ยสาวน้อยคนนี้เนี่ยจะเอาตามาจ้องในสมุด
<laughs>
Cool Phat ตลอดเลย ทำไมอ่ะทำไม
มองไม่เห็นค่ะ
มองไม่เห็นเลยแล้วสายตานี้มันแว่นสายตาจริงปะเนี่ย
เล่นจริงค่ะ
แว่นจริงนะอ่ะโอเคก่อนที่จะพากันไปรู้จักจะให้แนะนำตัวก่อนเลย
สวัสดีค่ะเด็กหญิงกุณธิดาภักดีธรากุลค่ะ
ชื่อเล่นชื่อว่า
ที่ชื่อเล่นชื่อคาเรนค่ะ
ชื่อคาเรนโอ้โหเป็นสาว ต่างชาติ
<laughs>
โอ้สวยนะต่างหูนะแว่นตาก็สวยนะทำไมถึงหนูต้องชอบซูมตลอดเวลาล่ะลูก
หนูบางทีหนูมองไม่เห็นค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
แล้วหนูก็อยากรู้ใช่ไหมว่าคุณครูตรวจผิดตรวจถูกใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
คือบางทีเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังครับคาเรนเนี่ยเขาอยากรู้เพราะว่าคาเรนนั่งหน้าแล้วแบบบางทีก็อาจจะมีบางเรื่องที่ไม่เข้าใจใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคาเรนทำเองทุกครั้งแล้วก็เอามาให้
ค่ะ
Cool Phat ตรวจพอตรวจเสร็จปุ๊บบางที Cool Phat ก็จะมองว่าเด็กคนนี้จู่ๆก็ ส่องหน้าเข้ามาในใกล้ๆสมุดครูครูก็เอ๊ะคาเรนทำไมหนูมองใกล้จังอะลูกคาเรนก็เลยบอกครูว่า หนู
หนูมองไม่เห็น
<laughs> หนูมองไม่เห็นค่ะนะครับก็เลยบอกว่านี่เป็นหญิงสาวจอมซูมทีนี้คาเรนบอก Cool Phat ว่าของที่คาเรนประทับใจก็คือ
แว่นตาค่ะ
แว่นตาทำไมอ่ะทำไมประทับใจอะลูก
เพราะว่าบางทีเวลาหนูนั่งไกลอะเขาหนูมองไม่เห็นหนูก็เลยชอบใส่แว่นค่ะ
แต่จริงๆแล้วสายตาสั้นปะ
สายตาสั้นอยู่แล้ว
สั้นขนาดไหนอะลูกเยอะไหม
หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะ
จริงเหรออ่ะงั้นครูขอถอดแว่นแป๊บนึงนะแล้วหนูมองตรงนู้นตอนนี้เห็นพยัญชนะบนกระดานปะ
เห็นค่ะ
อ่ะครูขออนุญาตถอดนะปึ๊บ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็นเลยค่ะ
คาเรนเอ้ยเจ้าสาวคนสวยยังไงล่ะลูกแบบนี้มองเห็นยัง
เห็นค่ะ
เห็นนะโอ้โหยังไงล่ะคาเรนทีนี้ เนี่ยครับคุณผู้ฟังครับจึงเป็นเหตุผลที่คาเรนเนี่ยชอบซูมแบบมาตลอดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วคาเรน ตัดแว่นใหม่บ่อยไหม
บางทีแว่นแตกก็ต้องตัดใหม่หมดเลยค่ะ
แล้วคุณพ่อบ่นไหม
บางทีพ่อก็บ่นค่ะ
บ่นว่ายังไงบ้างโอ้ยคาเรนทำไมทำแตกอีกแล้ว
ไม่เพราะเขาบอกว่าเป็นคนที่ซุ่มซ่ามแล้วก็ชอบทำแตกก็เลยต้องซื้อใหม่ตลอดค่ะ
แล้ว คุณพ่อดุขนาดไหน
เขาไม่ค่อยดุค่ะแต่เขาพ่อ
บ่นนิดๆแล้วใครเป็นคนพาไปตัดแว่นน่ะลูก
ใช่ค่ะบ่น คืออันนี้เป็นของฟรีหนูก็เลยต้องไปตัดกับย่าค่ะเพราะว่าอันนี้มาจากของฟรี
แล้วคุณย่าไปตัดเพราะทำไมคุณย่าต้องไปตัดกับย่าล่ะคุณย่าเป็นร้านทำแว่นเหรอ
คุณย่าเขาไปร้านที่พอเขาจะเป็นแจกฟรีของ
อ๋อ
คนจนค่ะเพราะว่า
ร้านแว่นตาคนจนป่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนวงเวียนใหญ่ไหม
ตรงวงเวียนใหญ่แต่ว่าเป็นตรงอีกซอยหนึ่งค่ะ
อ๋อร้านนี้เนี่ยดังมากนะครับคุณผู้ฟังฮะครูเคยได้ยินตั้งแต่สมัยครูเรียน
ค่ะ
นะคุณย่าเป็นเจ้าของร้านเหรอลูก
ย่าไม่ได้เป็นเจ้าของร้านค่ะ
แต่รู้จักกัน
ไม่ได้รู้จักกันก็แค่เพราะเห็นป้ายว่ามีของแว่นตาเขาฟรีค่ะ
บริจาค
ใช่ค่ะบริจาค
อ๋อก็เลยหนูก็เลยไปรับที่นั่นซึ่งก็เลยพอคุณย่าให้บ่อยๆก็เลยนับถือเป็นคุณย่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อด้วยความนับถือใช่ไหมลูกแล้วคาเรนแว่นตาเนี่ยมันสำคัญกับหนูยังไงบ้างอะลูก
มันสำคัญเรื่องสายตาหนูอ่ะมันเป็นคนที่แบบ
อืม
อยู่หน้ามันก็ยังมองไม่เห็นอ่ะมันก็เลยต้องใส่
ตอนนี้เนี่ยคาเรนนั่งหน้าสุดของห้องเลยนะ
ใช่
แล้วคาเรนมองเห็นไหม
ยังไม่เห็นอยู่เลย
แล้วคาเรนทำยังไงมองไม่เห็น
ใส่แว่นค่ะ
ใส่แว่นแล้วมองเห็นไหม
เห็นค่ะ
นิดนึง
ไม่นิดนึงค่ะเยอะเลยค่ะเต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มร้อยไหม เต็มร้อยแต่ว่าเวลาทำไมครูตรวจงานหนูต้องแบบ ทำไมอะลูก
หนูชอบแบบนั้นว่าเออ
หนูจะได้รู้ว่าหนูผิดตรงไหนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออเนี่ยครับเนี่ยเป็นเสน่ห์ของคาเรนนะฮะซึ่งคาเรนก็มีพี่ชาย
พี่ชายชื่อพี่โดมค่ะพี่โดมกับพี่เจมส์ค่ะ
พี่ดุม พี่โดมกับพี่เจมส์สองคนนี้ดื้อไหมให้เมาส์หน่อย ดื้อปะ
ไม่ได้ดื้อหรอกค่ะแต่บางทีก็ชอบ แกล้งน้องอะค่ะ
แกล้งน้องคือเราโดนแกล้งตลอดเลย
โดนแกล้งกับโจโจ้ก็โดนแกล้งเหมือนกัน
น้องหนูแกล้งคืนไหม
หนูบางทีหนูก็แกล้งคืนบางทีหนูก็ไม่แกล้งคืนอะ
แล้วอยู่บ้านทำอะไรกันบ้าง
อยู่บ้านก็เล่นเกมไม่ก็ทำการบ้าน
จริงหรือเปล่าแต่คาเรนก็การบ้านส่งครูก็ไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่ามีให้พี่ช่วยเพราะพี่เราเรียนเก่งนริศใช่ไหม
จริงค่ะ ค่ะ
คนโตม.3อะ
อันตัวม.3ก็พี่เจมส์ค่ะพี่เจมส์เขาเพิ่งเข้ามาอยู่ตอนมอะไรเนี่ยแหละค่ะ
แต่เขาเรียนเก่งอยู่นะ
ใช่ค่ะ
เอองั้นวันหน้านอกจากแว่นตาคาเรนมีของเล่นที่ประทับใจไหมที่บ้านมีของเล่นอีกปะ
มีของเล่นเป็นตุ๊กตาค่ะ
บาร์บี้ จริงเหรอตุ๊กตาอะไร
ตุ๊กตาชื่อปุกลุกค่ะ
ปุ๊กปุ๊ก
ปุกลุก
ปุ๊กลุกทำไมชื่อปุ๊กลุกอะ
เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นกระต่ายแล้วมันตัวกลมๆอะค่ะก็เลยตั้งชื่องั้น
อ๋อมันเป็นตุ๊กตาล้มลุกได้ปะ
ฮะ
ล้มลุกได้ไหม
อะไร
ไม่ได้นะตอนเช้ามาโรงเรียนยังไงอะลูก
ตอนเช้าก็ให้พ่อไปส่งหรือ เอาอาเขาไปส่งค่ะ
มาส่งตอนเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
งั้นครั้งหน้าอยากจะรู้จักกับปุ๊กลุกให้มากขึ้น
ค่ะ
ช่วยเอาปุ๊กลุกมาหน่อยนะ
ค่ะจ้ะ
โอเคงั้นเราสองคนลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับเอาไว้ครั้งหน้าพบกันใหม่นะพบกับปุ๊กลุกด้วย โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะพาพบกับหญิงสาวจอมซูมกันในครั้งหน้านะครับครั้งนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ